นี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอ วันก่อนได้นำเสนอไปอ่ะ
อ๋อ
ร้านอะไรนะน้อง
คอ Cook and Cough
Cook and Coff
ค่ะ
Cook ที่แปลว่า C มันโอเคนะ
คุกปรุงอาหารนะคะ
แล้ว coff ก็มา coffee อ่ะ
อ่าใช่
แต่อยู่ที่หน้าเรือนจำกลางบางขวางหน้าเรือนจำด้านนอกนะ ริมแม่น้ำเลย อ่าวิวดีมากด้านหนึ่งแม่น้ำด้านหนึ่งกำแพงเรือนจำ
<laughs>
อ่าแต่ที่นี่อาหารอร่อยราคาถูก มีดนตรีเบาๆ จากผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษมาเล่นให้ฟัง แล้วนี่เขานำเสนอเขาส่งมาน้อง
วุ้นหมูเด้งค่ะ วุ้นน้องหมูเด้ง
มันเล็กไปไหมอ่ะ
หอมมาก
น้อง
แล้วหมูเด้งเหมือนมากนะคะคุณผู้ชม มันเป็นงานละเอียดน่ะ
เอาเวลาจะกินต้องใส่อารมณ์นิดหนึ่ง
เด้ง
เด้งมันซะหน่อย เอาผมจะทำร้ายจิตใจท่านผู้ชมดู
เอากินกินด้วย พี่ยุทธจะกินหมูเด้งเข้าไปทั้งตัวเลยเหรอคะ
เน่ เน่ น้องดู
มันน่ารักนะ
ฮะ
มันน่าเหมือน
จับไปเลย จับไปเลย นี่หมูเด้งใช่ไหม
โอ้พี่ยุทธกัดหัวเลย
อืม เป็นวุ้น อร่อยไม่หวานมาก
อันนี้
น้องเอาสิ
ไบร์ทจะเก็บไว้
มีร้าน
ไบร์ทไม่กล้ากิน
ปิดท้าย
มันน่ารักเกินไป
แนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่บางปะหันน้อง
อ่า
ที่เคยไปตอนน้ำท่วมได้ข่าวมีแลนด์มาร์คใหม่แล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นทะเลน้ำจืดบางปะหันค่ะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่
อืม
คือชลประทานเนี่ยเร่งระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำบางปะหันดอนพุธเก็บน้ำที่มาจากแม่น้ำลพบุรีแล้วก็ลำน้ำต่างๆนะคะทีนี้น้ำที่ระบายเข้ามามันบ่าล้นท่วมถนนทางเชื่อมหมู่บ้านนะคะระหว่างตำบลบ้านคล้อของบางปะหันกับอำเภอดอนพุธสระบุรี
อืม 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 อืม
ระยะทางยาวเกือบประมาณสักสองกิโล ทีนี้ชาวบ้าน
เหมือนทะเลแหวกไหม
ค่ะชาวบ้านทั้งที่อยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยขับรถมาพาลูกหลานมาเล่นน้ำตลอดแนวถนนที่ถูกน้ำท่วมนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แต่ต้องระวังดูแนวถนนให้ดีนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมคะแนวถนนจะอยู่ตรงกลางเนี่ย
อืม
ก็เล่นน้ำกัน
โอ
อืมคึก้คักเลยค่ะคนไปเยอะเลย
อืม เออ สวยดีนะ
เขาบอกยิ่งช่วงพลบค่ำอะค่ะพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลย
แต่รักษาแนวถนนให้ดีนะ ใช่ไหมน้อง
ใช่เดี๋ยวเกิดหลุดออกไปค่ะมันเป็นทุ่งรับน้ำอะนะคะ
เออ ใช่โอ้โห นี่เป็นทะเลน้ำจืด
ใช่
ทะเลแหวกน้ำจืดใช่ไหม โอ้โห คือมันต้องพอดีนะ ถ้าสูงกว่านี้ก็ไม่ได้นะ
ใช่ถ้าสูงกว่านี้ก็มิดถนนไปเลยนะคะ
อ่ะถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้มันก็ชัด
อ่ามันก็เล่นไม่สนุก
มันต้องพอดี บางปะหอยุธยาใกล้ๆแค่นี้เอง ท่านผู้ชม อ่ะขอบคุณผู้ส่งรายการ
อิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบรดค่ะวันนี้เป็นขนมปังหมูหยองน้ำสลัดและขนมปังไก่หยองน้ำสลัดนะคะเป็นตัวพระเอกของโกเบรดด้วยสูตรเฉพาะของน้ำสลัดที่หอมอร่อยลงตัวเพิ่มความอร่อยด้วยการอุ่นไมโครเวฟก่อนทาน
อืม อืม
มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปใครจะซื้อไปทำบุญจำนวนเยอะๆมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หลังซองนะคะ
อืม
หรือที่เพจขนมปังโกเบรดมีบริการส่งถึงปลายทางค่ะ
อ่ะเชิญชวนท่านผู้ชมทำบุญก็ได้นะ ไก่หยองน้ำสลัดหรือหมูหยองน้ำสลัดใช่ไหม
อันนี้อร่อยมากของโกเบรดค่ะ
อ่าสำหรับผมเป็นที่ชัดเจนนะ
หมดไปแล้ว
แล้วนี่ถึงจะกินเข้าไปผมก็มีนมหมูเด้งใหม่ น้องใบเอาไหม
เอาค่ะนี่ใบเอาอันนี้
อ้าว นี่เห็นไหม น่ารักไหม
น่ารักทำเก่งมากเลยอะค่ะมันเหมือนมากเลยอะ
อืม คือต้องเอามาใส่ถ้วยนะ
เด้ง แล้วก็เด้ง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 
อันนี้มันใส่ได้ไปน้ำกันแล้วก็แล้วก็หมุนหมุนให้มันเด้งๆสวัสดีครับ
เด้ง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  สวัสดีค่ะ